Hi dear how are things going so today we're gonna talk about writing cultural diversity in the workplace วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเขียนเชิงเปรียบเทียบ <Yeah. S 1> compare and contrast paragraph โอเคกันนะ compare <Yeah. S 1> กับ contrast paragraph เนี่ยก็คือย่อหน้าเราไม่ได้เขียนเยอะมากจนถึงขั้นแบบเดม A4 เราเขียนเป็นย่อหน้าสั้นๆใช้ในการเปรียบเทียบ <Yeah. S 1> compare คืออะไร compare คือเปรียบเทียบ จุดที่เหมือนกันส่วน contrast contrast คือเปรียบเทียบจุดที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนเป็นแผนภาพเราจะได้ในลักษณะดังนี้จุดที่วงกลมเกยกันเนี่ยเราเรียกว่า compare จุดที่อยู่ร่วมกันส่วนจุดที่อยู่นอกเหนือจุดที่เกยกันเราเรียกว่า contrast ก็คือเปรียบเทียบ2จุดไม่เหมือนกันโอเคทีนี้ลองให้นักเรียนอ่าน p a r a กราฟดังกล่าวเป็นระยะเวลา1นาที โอเคนักเรียนคงอ่านกันเสร็จแล้วเรียบร้อยในพารากราฟดังกล่าวค่อนข้างไกดมีสีมาไกดให้นักเรียนไอ้กลไกในการเขียนเนี่ยเขาได้พูดถึงประเด็นต่างๆเราก็เลยแยกด้วยสีแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของไอเดียที่ใช้ในงานเขียนโดยสามารถสรุปออกมาเป็นตารางได้ดังนี้หนูจะเห็นว่าประโยคแรก there are a few characteristics which differentiate plants from animal พืชแตกต่างกับสัตว์อย่างไรคือ Main Idea ของประโยค Main Idea คืออะไรอ่านเพียงประโยคเดียวสามารถแทนได้ทั้งเรื่องว่าใจความสำคัญของเรื่องคืออะไรหลังจากนั้นเขาก็เริ่มแจกแจงแล้วว่าพืชเนี่ยมันสร้างอาหารได้ด้วยตัวเองจากสิ่งแวดล้อมในขณะที่สัตว์เนี่ยต้องพึ่งพาอาหารจากสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวบางครั้งอาจจะกินพืชหรือบางครั้งอาจจะกินสัตว์ด้วยกันเอง มันก็เป็นการอธิบายถึงความแตกต่างของสัตว์และพืชประการแรกตรงสีฟ,ฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าพืช stationary stationary คือหยุดนิ่งอยู่กับที่ g e t still cannot move โอเคนะส่วนสัตว์เนี่ย can usually move about เคลื่อนที่ไปตรงไหนก็ได้แสดงว่าพืชหยุดนิ่งสัตว์เคลื่อนที่พูดถึงการเคลื่อนที่ส่วนในประเด็นที่3ที่ต่อจากประโยคสีฟ้าที่พูดถึงการเคลื่อนที่ของพืชและสัตว์ ซึ่งมีความแตกต่างกันเนี่ยเราจะสามารถค้นพบได้ว่าประการที่3เนี่ยเราพูดเกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกในขณะที่พืชมีสีเขียวแต่สัตว์กลับมีรูปลักษ์ภายนอกที่แตกต่างมากมายกว่าพืชเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นของความคิดที่เขาเอามาเทียบกันเอาพืชมาเทียบกับสัตว์แล้วก็บอกว่าประการแรกก็คืออาหารอย่างที่สองคือการเคลื่อนที่พืชเทียบกับสัตว์อย่างที่3ก็คือพูดถึงเรื่องรูปลักษ์ภายนอกเอาพืชมาเทียบกับสัตว์ ลักษณะอย่างเงี้ยเราเรียกว่า point by point ก็คือเทียบทีละประเด็นระหว่างพืชและสัตว์ไปแล้วเรียบร้อยประโยคสุดท้ายเขาบอกว่า therefore the differences between plants and animals are quite significant ดังนั้นสามารถสรุปได้ว่าความแตกต่างระหว่างพืชและสัตว์เห็นได้อย่างค่อนข้างชัดเจนหนูดูนะ ประโยคตนฉบับประโยคบนสุดที่เป็น main verb ประโยค main verb เขาบอกว่าอะไร t h e r e are a few characteristics which differentiate plants from animals มีความแตกต่างระหว่างพืชและสัตว์กันส่วนหนึ่งโอเคนะส่วนข้างล่างเขาบอกว่าพืชและสัตว์แตกต่างกันหนูสังเกตไหมเขาบอกในเชิงไอเดียเดียวกันเลยแสดงว่า main idea กับ concluding sentence ก็คือประโยคที่สรุป มันเป็นไงเป็นไปนในทิศทางเดียวกันเพื่อย้ำานวไอเดียแต่บางทีเนี่ยในงานเขียนเนี่ยอันนี้บอกเพิ่มเติมหรืออาจจะ give extra points point ในที่นี้แปลว่าประเด็นอาจจะให้ประเด็นเพิ่มเติมไปก็ได้ทีนี้อา่าน Clear ไม่ Clear ให้เวลา1นาทีในการอา่านเช่นเดียวกันโอเคทุกคนตั้งสตินะดู paragraph ที่2และลองใช้วิธีคิดแบบเมื่อกี้ดูว่า paragraph านี้มีการเปรียบเทียบในลักษณะใด จากการอ่านพารากราฟดังกล่าวนียถ้าคิดให้ลึกก็จะเห็นว่ามันเป็น compare กับ contrast แต่ทีนี้เวลาเขียนลักษณะนี้ต้องระวังขึ้นต้นพารากราฟเนี่ยยังคงเป็น main idea เหมือนเดิมในขณะที่ตอนจบก็ยังเหมือนเดิมแต่ตอนกลางที่พูดถึงเนื้อหาเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยแทนที่จะเทียบพืชกับสัตว์แล้วมาพูดทีละลักษณะเนี่ยมันก็มีอีกลีลาการเขียนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือพูดทีละไอเทมไปเลย พูดของทีละชิ้นไปเลยแล้วก็แจกแจงรายละเอียดของของชิ้นนั้นมาทั้งหมดเลยในพารา g r a p ดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่า allopathy and homeopathy are quite different ก็คือวิธีการรักษาในทางการแพทย์เนี่ยระหว่าง allopathy กับ homeopathy สมมติเราไม่ทราบแต่เรารู้ว่าโอเคมีของสองชิ้นมันไม่เหมือนกันเขาก็อธิบายให้ฟังว่า allopathy คืออะไร homeopathy คืออะไร แล้วเขาก็อธิบายลักษณะแบบยาวเหยียดเลยก็คือเราอาจจะเขียน paragraph compare and c o n t r a s t แบบเมื่อกี้ก็ได้หรืออาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้แทนที่จะแจกแจงทีละลักษณะเอาลักษณะทั้งหมดเนี่ยมารวบเลยเราก็เลยเรียกการเขียนลักษณะนี้ว่า item by item ก็คือเอาของทีละชิ้นมาเปรียบเทียบกันแล้วก็แจกแจงไปเลยว่าของแต่ละชิ้นมีคุณสมบัติอะไรบ้าง เป็นการเทียบโดยภาพรวมประโยค concluding sentence เนี่ยลองไปอ่านดูและเทียบกับ main idea ดู main idea บอกว่า allopathy กับ homeopathy มีความแตกต่างกันแต่ประโยคข้างล่างสุดเขาบอกว่าอะไร mm hmm. การรักษาอาการเจ็บป่วย the treatment of illnesses then would be markedly dissimilar because the underlying beliefs are strongly differentiated มันมีไอเดียมาเพิ่มนิดนึงข้างบนเขาบอกว่าอะไร สองอันนี้มันต่างกันแต่ข้างล่างเขาบอกว่าอะไรการรักษาอาการเจ็บป่วยเนี่ยรักษาต่างกันเพราะว่า2ไอเดียนี้ค่อนข้างต่างกันต่างกันเห็นได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นมันพูดถึงเรื่องการรักษามาเพิม่มวิธีการรักษามี2แบบเพราะฉะนั้นการรักษาจึงต้องรักษาแตกต่างกันเพราะมี2อไอเดียนี้ที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอันนี้คือโมเดลในการเขียน2อ,อันเนี้ยอันนี้คือ point by point ก็บอีกอันหนึ่งคือ item by item 2อันนี้คือโมเดลในการเขียน ต้องมีเมนไอเดียแล้วก็ต้องมีประโยคสรุปแต่เนื้อกลางเนี่ยหรือาจจะใช้วิธีเป็น point by point หรือ item by item ก็ได้แล้วแต่หนูต้องการทีนี้มาดู useful transitional words and phrases ก็คือคำที่ใช้ในการเปรียบเทียบว่าหนูอยากเปรียบเทียบอะไรถ้าหนูเปรียบเทียบ comparison หรือเปรียบเทียบแบบ contrast โอเคเปรียบเทียบจุดเหมือนก็เป็น in the same way ในเชิงเดียวกัน similar to คล้ายคลึง s i m i l a r l y e q u a l l y ในสิ่งที่ไปด้วยกันได้ในสิ่งที่คล้ายคลึงกันเท่ากัน also like to ด้วยสำหรับ contrast เนี่ย but แต่ yet ยังหรือบางทีก็ให้ sense คล้ายๆกับ However ยังไงก็ตาม w h i l e ในขณะที่แต่ต้องระวังนิดนึง Wow เนี่ยที่แปลว่าในขณะที่เมื่อกี้เป็นการแปลทั่วๆไปใช้กับการบอกเวลาแต่ว่าถ้า Wow เนี่ยใช้ในการบอก contrast w h i l e มันคล้ายๆกับคำว่า but คล้ายๆกับคำว่าแต่โอเคนะ Unlike whereas however แต่ however นี่ต้อง n o t ตไว้นิดหนึ่งเวลาเขียน however หลัง however ต้องมีอะไรเสมอ จำได้ไหมจากเรื่อง conjunction เก่งมาก however และใส่ comma although in contrast conversely โอเ okay? ค difference from on the other hand พวกนี้ก็คือเป็นคำที่เก็บไว้ใช้เวลาเขียนเป็นตัวเชื่อมเราเคยเรียนกันมาแล้วอันนี้ทบทวนให้เล็กน้อยทีนี้มาดู for easy steps for writing ก็คือสเต็ปง่ายๆสเต step ในการเขียนอันแรกเลย การเขียนที่ดีนะีต้องมีไอเดีย stimulating ideas ก็คือคิดว่าจะต้องอะไรบ้างก็อาจจะ reading โอเค whatever you want อ่านอะไรก็ได้ตามที่ต้องการโอเค watch television ดูโทรทัศน์หรือบางทีก็ออกไปเดินเล่นออกไปหาแรงบันดาลใจ find inspiration things โอเคแล้วก็บางทีก็อาจจะแบบ chatting คุยกับเพื่อนก็ได้หรือบางทีอาจจะแบบ search internet หาข้อมูลหาสิ่งที่น่าสนใจหรืออาจจะไปปกติแล้วเนี่ยส่วนตัวชอบอ่านหนังสือเพราะว่าจะได้ไอเดียดีๆจากการอ่านต่อมา shape your ideas into p o i n t เราได้ไอเดียมาแล้วเราก็ต้องคิดว่าเอะเราจะเทียบอะไรประการแรกประการที่2ประการที่3ประโยคสรุปแต่ประโยคที่สรุปเนี่ยหนูต้องทำอะไรบ้างกับประโยคสรุปย้ำเมนไอเดียกับอะไรให้พอย n ์เพิ่มเติม give extra points โอเคนะอาจจะพอยต์เดียว2อพอยต์สพอยต์ก็แล้วแต่ว่าหนูจะให้ยังไงระหว่างเมนไอเดียกับซับพอร์ตติ้งไอเดียเนี่ยต้องมีความลื่นไหลไอความลื่นไหลเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องใช้คำเชื่อมหรือไม่ก็การเรียงไอเดียให้ดีมีออร์แกน a เซชันที่ดีทำให้งานเขียนของหนูเนี่ยอ่านแล้ว flow การที่ไอเดียลื่นไหลเนี่ยเราเรียกว่า Cohesion ก็คือ Clearly Connected คืองานเขียนมาอ่านแล้วเป็นเนื้อสมูท มันมีความต่อเนื่องของความคิด unity เนี่ยก็คือเวลาที่เราอ่านงานเขียนของเราเนี่ยไอเดียทุกไอเดียเนี่ยไปด้วยกันแบบเบลนกันดีเลยแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็รู้ว่าเอ้ยงานเขียนนี้เกี่ยวกับอะไรไม่พูดออกนอกประเด็นลักษณะอย่างนี้เราเรียกว่า unity การที่จะเกิด cohesion กับ unity ได้เนี่ยคำเชื่อม transition connector conjunction แล้วแต่หนูจะเรียกนะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อจะได้รู้ว่าไอเดียเนี่ยมันต้องเชื่อมกันอย่างไงแล้วก็ organization ก็คือการจัดเรียงไอเดียให้มันเคลียร์ไม่ใช่แบบเรียงอ่านแล้วสลับไปสลับมาจัดให้มันง่ายๆหนูเอาง่ายๆเรียงจากเล็กไปใหญ่เรียงจากใหญ่ไปเล็กเรียงจากสําคัญมากไปสาคัญน้อยสําคัญน้อยไปสาคัญมากเอาไว้ท่องเทียบทีละจุดอะไรก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้เราเรียน compare and contrast กันอยู่ส่วนในสเต็ปที่3คือการเขียน draft, draft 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 คืออะไรคือแบบร่าง ก็คือคล้ายๆการเขียนจริงๆแต่หนูยังไม่ได้เอามาเกล่ายังไม่ได้เอามาแก้อันนี้ก็คือตัวอย่างการเขียนร r a f ดราฟ f t เขาก็จะมีวิธีการแก้หลายแบบมากาทีแก้โครงสร้างประโยคแก้การเรียงของไอเดียแก้การใช้คําแล้วแต่แง่มุมบางทีก็แก้เนื้อเรื่องไปเลยแบบเขียนแล้วฉันรู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนี้ยอ่านแล้วแบบฉันไม่อยากอ่านฉันก็โอเคเปลี่ยนใหม่ให้มันน่าสนใจยิ่งขึ้นสเต็ปสุดท้ายเนี่ย เป็นสเตปที่จะพัฒนาการเขียนของเราได้ดีที่สุดอ้างอิงจากมาตรฐานที่ Native Speaker เนะี่ยชอบใช้พัฒนางานเขียนก็คือการใช้ Rubik s s o r r n n g มาเกี่ยวข้องหรือบางทีเราเรียกเป็นภาษาง่ายๆว่า criteria ก็คือเกณฑ์ที่ใช้ตรวจงานเขียนอันนี้คือตัวอย่างเขาก็จะมีเป็นตารางมาให้หนูต้องอ่าน Rubik s s o r r n n g ให้เป็นบางคนนะทำแบบ Backward คืออ่าน Rubik Scoring ก่อนดูว่างานเขียนที่ดีนะี เขากำหนดเกณฑ์อะไรมาบ้างแล้วก็เอาเกณฑ์ที่ดีทั้งหมดเนี่ยไปบังคับงานเขียนว่าอา๋อฉันต้องทาอย่างนี้นะตามเกณฑ์ฉันถึงจะได้แบบว่าได้คะแนนเยอะแต่ทีนี้มันเป็นทักษะที่ค่อนข้างเป็นศิลปะคือมันไม่มีถูกไม่มีผิดแต่ละคนก็ตรวจแตกต่างกันมาเลยจึงต้องอาศัยประสบการณ์มากกว่าที่จะแบบเอาเป็นความรู้เปะะเปะะสำหรับงานเขียนเนี่ยอันนี้คือตัวอย่างของ rubric scoring ทีนี้เราจะมาลองลงมือเขียนกันดู ด้วยการให้ writing test ไปให้นักเรียนเนี่ยลองเขียนดูวิธีกาง่ายๆเลยในภาษาอังกฤษ1 A4 ถ้าเขียนแล้วบรรทัดเว้นห่างกัน1เซนติเมตรประมาณนั้นทั้ง A4 เนี่ยนับคำได้ประมาณ1,000คําคำเพราะฉะนั้นถ้าครึ่ง A4 ก็ประมาณ500คําคำแต่วันนี้ให้นักเรียนเขียนน้อยมากให้นักเรียนเขียนแค่เอา300-400ถึงคำก็พอกลางๆมือใหม่เพิ่งทำให้เขียนพารากราฟไม่ต้องเขียนแบบว่าโอ้โหอลังการมาเป็นแบบว่าเป็นเ s s เป็นเรียงความ โอเคทีนี้มาดูกันเนื่องจากว่าเป็นมือใหม่เราก็เลยมี guided question ให้ก็คือคำถามที่แนะนำว่าหนูควรมีวิธีการคิดเกี่ยวกับงานเขียนดังกลา่าวยังไง Do you have a foreigner friend มีเพื่อนต่างชาติสักคนไหม If yes ถ้าเป็นเช่นนั้น Write a paragraph discussing your similarity and differences in any aspect of life ชีวิตของเราสองคนของตัวนักเรียนเองกับเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย แตกต่างกันอย่างไร if not ถ้าไม่เป็นเช่นนั้น write a paragraph about any two characters from different countries in book you have read or a movie or TV show you have watched ให้เขียนลักษณะของ two characters ก็คือ character คือบุค,คลิกตัวละครในที่นี้แปลว่าตัวละครให้เขียนตัวละคร2ตัวที่ได้อ่านมาจากในหนังสือ แล้วก็ได้ดูจากทีวีโชว์ว่าแตกต่างกันยังไง you can use the bubble maps to brainstorm your ideas before writing ก็คือแผนภูมิข้างล่างอะที่เป็นวงกลมซ้อนกันฝรั่งมองคนเขาเรียก bubble แบบว่าถ้าเป็นเด็กสายวิทย์เขาเรียก w a i n oiler e ก็คือแผนภาพ w a i n oiler e ในเรื่องเซตเนาะโอเค compare อย่าลืมนะเปรียบเทียบจุดที่เหมือนกัน contrast เปรียบเทียบจุดที่แตกต่างกัน ทีนี้ถ้าหนูจำไม่ได้เนี่ยให้ย้อนกลับไปดูโมเดลการเขียนอันแรกก็คือ paragraph sample 1เทียบ point by point เทียบทีละลักษณะของสองสิ่งกับอีก paragraph หนึ่งก็คือ paragraph sample 2 item by item เทียบองค์ประกอบมันเทียบลักษณะเหมือนกันแต่มันเทียบเป็นของทีละชิ้นโอเคนะอันนี้คือ rubic scoring ของงานเขียนที่นักเรียนต้องใช้เวลาเราดูพิจารณางานเขียนเนี่ย หนูต้องพิจารณาปัจจัยใดบ้างปัจจัยแรกเลย Purpose จุดประสงค์ของงานเขียนแล้วก็ supporting idea supporting details รายละเอียดที่ใช้ support หนูต้องการเทียบหนูจะเทียบอะไรถ้าหนูบอกชัดเจนโอเคหนูได้ละว4คะแนนแต่ว่าถ้าหนูบอกแล้วคลุมเครือเอาไป3แต่ว่าถ้าหนูบอกแล้วรู้สึกว่าอ่านไม่รู้เรื่องเลยเอาไป2แต่ว่าถ้าหนูไม่เขียนเลยเอาไป1หรือไม่ก็ศูนย์แต่อันนี้เขาให้1ก็ต้องลองดูว่า เขาจะบอกเกณฑ์อะไรเขามีเกณฑ์ค่อนข้างละเอียดในการบอกลองไปอ่านดูศึกษาดู organization and structure พูดถึงการจัดเรียงไอเดียว่าหนูจะเรียงไอเดียยังไงหนูอาจจะใช้เป็น item by item หรือหนูอาจจะใช้เป็น point by point เช่นเทียบต้นไม้กับสัตว์หรือหนูอาจจะเทียบกับการรักษาในทางการแพทย์2แบบใช่ไหมแล้วก็ sentence fluency sentence fluency เนี่ยพูดถึงความ ลื่นไหลของประโยคอ่านแล้วรู้สึกว่าเอ้ยไอเดียมันเป็นยังไงที่ใช้เนี่ยเป็นเกณฑ์ค่อนข้างเนทีฟมากๆเลยก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะดูไอเดียเป็นหลักหนูเห็นไหมลงคําว่าแคตชิกรีในตาร,รางช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ทั้ง3อันเนี้ยพูดถึงเรื่องราวของไอเดียส่วนใหญ่แล้วเวลาเราให้คะแนนงานเขียนเราจะเน้นไอเดียเป็นหลักหนูเห็นแค่แกรมากับโวแคมข้างล่างไหมแกรมาก,กับสเป l ิ n งเนี่ย ให้อยู่ในเกณฑ์น,น้อยมากบางคนก็เรียกว่า conventions ก็คือการใช้คำศัพท์การเช็ค mistake ของ grammar ดูว่าเธอ miss spelling หรือเปล่าสะกดผิดหรือดูว่าเธอเรียง grammar ออกมาเป็นยังไงแปลกไหมถ้า native speaker มาอ่านแต่สิ่งสำคัญในการทำงานเขียนได้เนี่ยงานเขียนฝึกวันเดียวไม่ได้มันเป็นสิ่งที่ต้องค่อนข้างขัดเกลากันไปต้องใช้ระยะเวลาหลายวันในการฝึกแล้วก็ต้อง อ่านเยอะเขียนเยอะฟังเยอะพูดเยอะต้องเอาสกิลมาอินทรเกรเทสกันถึงจะทำงานเขียนได้ดีสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยไปทำงานเขียนแล้วก็ถามว่าให้ใครตรวจก็อาจจะเป็นคุณครูที่โรงเรียนของนักเรียนหรืออาจจะเป็นเนทีฟสเ e aker ที่นักเรียนมีโอกาสไปเจอหรืออาจจะตรวจกันเองกับเพื่อนก่อนก็ได้เพราะว่าจริงๆแชร์กันเนี่ยมันก็ต้องแบบว่ามีเพื่อนที่เก่งภาษาอังกฤษให้เขาช่วยเหลือเราได้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้าหวังว่าหนูๆจะทบทวนบทเรียน Don't forget to review your lesson Okay Have a nice day to all of you ผลิตรายการโดยสำนักง,งานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน